<laughs> สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่พบกับผม SLEEPNORTH สรุปมึงหนังผีหรือคอนเสิร์ตเพลงผีเสื้อราตรีฮะแม่นเรียงกัน 4-5 คน ยืนต้อนรับแขกร่างทรง กูว่าละไง มึงไปติวภาษาอีสานให้โอปป้าฟัง เป็นไง เลยได้ฉากมานี่ตามหาหลาน และพูดมาคำหนึ่งว่ามีซีรีกูเลยประสบพบเจอตอนจบปริศนาตามที่มึงว่านี่ไง กูไม่แปลกใจเลยว่าทำไมตอนจบถึงเป็นแบบนั้น เรียกไป collab กับทัวร์เกาหลี มึงใส่ฮันบกนี่มึงแดงจังเกิมแน่นอน <laughs> กูนั่งขำอยู่คนเดียว ใครดูในโรงนะป๊อปคอร์นสั่นทุกรายอะตอนจบโคตรพ่อโคตรแม่หน้าหงุดหงิดอะจากน่ากลัวกลายเป็นหนังอโพคาลิปวันสิ้นโลก และกูต้องมาใช้ชีวิตกับไอ้พวกกลายพันธุ์อะไรพวกเนี้ย ความรู้สึกนี่ตอนที่กูดูเลย ผมจะแบ่งเป็น 4 part ง่ายๆ part แรก แนะนำตัวละครที่มาที่ไปว่าป้านิ่มคือใคร มิงคือใครตระกูลยะสันเทีย part 2กูปูเนื้อเรื่องไปหามิงทันที นางเอกอาการเริ่มหลอนยากันยุงแล้ว ซึ่งเราจะเห็นการแปลงร่าง Evolution จากหน้าตายิ้มแย้มสดใส ค่อยๆโทรมไปเรื่อยๆ ขั้นสุดท้ายนี่คือพอๆกับตัวในการ์ตูนอีวานเกเลียนเลยนะ ผมว่าหนังเขาทำดีนะ มันมีเหตุผลรองรับเสมอ ว่าก่อนมิงจะเข้าสู่ร่างซูเปอร์ไซย่าเนี่ยมันมีเรื่องอะไรมาก่อน เรื่องงานเรื่องผีเข้าเรื่องนู้นเรื่องนี้ผสมรสนัวกันมันๆส่วน part 3นั่นเหรอ <laughs> กูเปิดวอไซเรนแจ้งเตือน คุณผู้ชมทั้งหลายเอ๋ยโปรดกรุณาดูกลางแจ้งเท่านั้นนะจ๊ะเพราะน่ากลัวหลอนจนไม่รู้สรรหาคำอะไรมาพูดละหนักกว่าหนังผีทุกเรื่องเลย คือฉากกล้องวงจรปิดนะเราจะได้เห็นว่าไอ้ตัวละครมิงเนี่ยแม่ค่ำแม่คืนบาลับบานอนนะมันเป็นจะใดคือหนังผีเรื่องอื่นเนี่ยมันทำให้แบบเวอร์ไปเลย เราไม่มีทางเจอในชีวิตจริงแน่นอน ดูแล้วรู้สึกว่าเกินจริงจนไม่น่ากลัว เขาเลยคิดเทคนิคอันหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือ jump scare สำหรับใครไม่รู้มาแห่หน้ากล้องอ่ะจะเปยซาวมาก่อนละตึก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 แล้วแห่ตกใจหลอน พอคนขวัญเสียทีนี้มึงทำอะไรก็เขาก็กลัวหมดอ่ะบางทีกูก็บอกมันเยอะเกินไปเปล่าวะใส่จนปอดกูส่งทูตไปคุยกับของด้านล่างแล้วเนี่ย แต่ของร่างทรงนี่ต่างกัน เป็นหนังนะ แต่เขาทำเหมือนกับว่าถ่ายสารคดีชีวิตจริงอะตัวละครบทสถานที่เซตขึ้นมาหมด มันเลยดูกึ่งๆระหว่างหนังกับของแท้คำพูดบางอันโคตรเลียว โอ้โหทำให้เรายิ่งเชื่อและ keep ความรู้สึกนี้ยาวถึง part 3สังเกตนะเรื่องนี้ jump scare คือแบบธรรมชาติมาก มันจะไม่แบบเน้น jump scare เหมือนกับเรื่องอื่นๆ ผมคิดว่าผู้กำกับคงอยากได้แบบ real ๆอะส่วนฉากอื่นอย่างเช่นมานิตามหาลูกในพุ่มหญ้ากล้อง pan ไปมานู่นนี่เจอหน้ามิงไอจังหวะนั้นนะหนังเรื่องอื่นนะกูคิดในใจเลยมึงมาแห่แน่นอนไอจังหวะกล้องหันและหันกลับมาเนี่ยนะ ส่วน part สุดท้ายคือ part ตอนที่จะจบเนื้อเรื่อง ปัญหาที่ทุกคนรอการอธิบายอยู่ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น อะไรวะเนี่ย จุดเปลี่ยนเกมเลยนะครับนั่นก็คือเมียมันนี่เนี่ยเปิดประตูให้มิง ผู้ชายอ้ำล่ำสองคนสู้ผู้หญิงคนเดียวไม่ได้กูละเชื่อ แก๊กเดียวเท่านั้นนะแค่เธอเปิดโลกก็เปลี่ยนซอมบี้แลนด์ศึกรถไฟจะไปโคราชกูมาเลย จากหนังผีกลายเป็นหนังซอมบี้ไล่ล่า โคตรวุ่นวายวงเวงวงเวงรวมเหล่าสัตว์ประหลาดแก๊งมดเอ็กมาร์ไรเดอร์ซูเปอร์เซนไตครบทุกเวอร์ชันอ่ะกูนั่งฮาคนเดียวอะไรวะเนี่ย ไอ้ที่มึงปูทำเนื้อเรื่องมา 2-3 part เนี่ยไม่มีความหมายเลย ถ้าจะบอกว่าเหตุผลที่ทำแบบนี้กูเข้าใจได้นะ เพราะมึงไป collab กับไอ้เกาหลีไงมึงเลยมาเป็นแบบเนี้ย ผมคิดตอนจบดีๆ ได้ 2 ทางคือ 1 ทุกคนสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิม Happy Ending 2 ถ้าจะให้ทั้งตระกูลยะสันเทียซีเกียวแล้วไก่หมดเนี่ยได้ แต่ขอเหลือไอ้พ่อหมอคนนั้นน่ะเดินเรื่องตอนสุดท้ายเคลียร์ไอ้พวกซอมบี้ซะให้จบที่รุ่นเราหลังจากนี้ไม่มีอีกแล้ว มันจะมีช่องว่างหนึ่งช่วงก่อนทำพิธี ก็ให้คนในตระกูลน่ะเจอเหตุการณ์อะไรก็ได้มองเท่งไปซะเหมือนป้านิ่มอ่ะเพื่อเป็นการบอกว่ายังไงคนในตระกูลหนีไม่พ้นอยู่ดี ให้เหลือมิ้งคนเดียว แล้วพ่อหมอเนี่ยก็จัดการเคลียร์เรื่องราวให้เรียบร้อยแค่นั้นนะ ส่วนคำถามที่ว่าไอ้ร่างทรงน่ะจริง ๆ มันควรที่จะไปจี้ที่ป้านิ่มไม่ใช่เหรอวะทำไมมันเป็นเรื่องราวของมิงอ่ะชื่อภาษาอังกฤษของหนังเนี่ยคือ The Medium แปลว่าสื่อกลาง ซึ่งในเรื่องเนี่ยมิงคือสื่อกลางระหว่างปีศาจและก็คนในตระกูล ว่ามันต้องการทำอะไร มันมีความแค้นยังไงบ้าง อีกเรื่องหนึ่งคือทำไมป้านิ่มถึงรู้ว่ามิงไปนอนที่ตึกร้าง ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันคือโรงงานปั่นด้าย หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยของไอ้วิโรจน์อ่ะแล้ววีรกรรมของวิโรจน์ก็คือ เผาโรงงานเพื่อเอาประกัน ญาติคนงานเข้าเลยแค้นเข้าเลยตอกเหล็กใส่หุ่นลาบูบู แล้วมันไปลิงก์กับที่ตอกไข่แล้วไข่เป็นสีดำอะไรประมาณนั้นนะสำหรับคนไม่รู้นะครับว่าตอกไข่แล้วเป็นสีดำเนี่ยมันคืออะไร มันเหมือนโดนคนทำของใส่อ่ะป้านิ่มก็เลยรู้ว่าอ๋อจริง ๆ แล้วมันเป็นใจอีดู สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากนิดหนึ่งว่า เวลาเราจะเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมึงเข้าห้องสมุดเลยใช้สมองที่มีอันชาญฉลาดเนี่ยคิดวิเคราะห์แยกแยะ ไม่ใช่ทำเพราะว่าพ่อแม่กูทำมาอย่างนี้ไม่ใช่ละ ความจริงและความถูกต้อง ไม่ได้ดูการสืบทอดราชสมบัติต่อแนวกันลาบลุ่มแม่น้ำโขง 7-8 ชั่วอายุคน ถ้ามันผิดก็คือผิดครับผมสัจธรรมและความจริง มึงหนีกบดานที่เอธิโอเปียมึงก็ไม่รอด ยกตัวอย่างเช่นศาลเจ้าที่บ้านเรานะมีเกือบทุกบ้าน กูถามว่าทำไมอเมริกาไม่มีทำไมเจ้าที่มึงพูดภาษาอังกฤษไม่คล่องเหรอหรือโดนล้วงก้นติดที่ตมหลายๆอย่างย้อนแย้งนะ ซื้อรถใหม่ออกโชว์รูมปุ๊บทำไงโทรจองหลวงพ่อละจะเจิมรถกูถามดิเพื่ออะไร ให้เป็นสิริมงคลขับขี่แคล้วคลาดเฮ้อคาดว่าจะได้เคลียร์กับประกันนะดีมึงอะฟังนะ ถ้าไม่มีความมั่นใจในการขับรถก็ไม่ต้องขับมันลำบากคนอื่น สงกรานต์นี่มึงต้องขับบนต้นมะม่วงนั่นนะถึงจะไม่ชนน่ะคุณรู้หรือเปล่า ประเทศไทยมีอุบัติเหตุท้องถนนนะติดอันดับโลกนะเว้ยย้อนแย้งป่ะของอะไรพวกนี้มันทำให้มิจฉาชีพเนี่ยหลอกลวงคุณง่ายเพราะมันเล่นกับความเชื่อของคุณ เสริมชะตาชีวิตดูดวงทำให้ชีวิตดีขึ้นมีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาเมืองกำลังพูดณที่ประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำอันดับต้นๆของโลกเนี่ยนะคนรวยกระจุกคนจนนอนสบายมึงเคยเห็นอีลอนมัสก์เสริมดวงกับเจ้าแม่นาคีก่อนมันจะซื้อทวิตเตอร์ผมเคยอ่านอยู่เรื่องหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งเกิดในหมู่บ้านที่รูปปั้นสัตว์ประหลาดเต็มเลยอย่างกับงานคอสเพลย์กันดั้มอ่ะและเขาก็คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงอ่ะว่าไม่ใช่แบบนี้หรอกน่าจะมีองค์เดียวและก็ไม่ใช่รูปปั้นด้วยผู้ชายคนนี้ก็เลยทำการทุบรูปปั้นแม่นหมดเหลือตัวเดียวพร้อมเอาค้อนใส่มือไอ้รูปปั้นตัวนั้นไว้ชาวบ้านก็เลยเข้ามาถามว่าเฮ้ยคุณทำหรือเปล่าชายคนนี้ก็บอกว่าแล้วทำไมมึงไม่ถามไอ้รูปปั้นตัวนั้นน่ะเพื่อมันอาจจะรู้ว่าใครเป็นคนทำเพื่อนมันหรือไม่แน่นะมันอาจจะเป็นคนทำก็ได้ดูค้อนในมือมันดิชาวบ้านก็ส่วนโพ่งเลยมึงบ้ารูปปั้นไม่มีชีวิตรูปปั้นไม่มีความสามารถมันทำแบบนั้นไม่ได้ถูกต้องแล้วทำไมคุณถึงเชื่อว่ามันปกป้องเมืองได้ทั้งที่ตัวมันเองอ่ะยังเอาตัวไม่รอดเลยมันยังนั่งจื้อกือตอนเพื่อนมันโดนทุบอ่ะไม่มีมนุษย์คนไหนคิดที่จะไปช่วยคนกำลังจะจมน้ำทั้งที่ตัวเองก็กำลังจะจมและว่ายน้ำไม่เป็นเหมือนกันกูแค่เล่าให้ฟังเพื่อความบันเทิงอย่าคิดยังไงกันแล้วแต่ชอบกดไลค์ใช่กด love นะจ๊ะอึบอึบไปละฮูซาบาลาฮูชอกา